สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เตชินเรือนไทยนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมบ้าน น็อคดาวน์ที่สร้างเสร็จกำลังจะส่งนะคะ แล้วก็หน้างานที่กำลังสร้างหลังอื่นๆด้วยนะ นี้จะเป็นบ้านระเบียงสองห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องน้ำ ขนาดกว้าง ห้าเมตรห้าสิบ ยาวเจ็ดเมตร เดี๋ยวเราขึ้นไปดูภายในกันนะคะ อันนี้ฝั่งระเบียงเราจะมีชิงช้า แล้วก็มีม้านั่งนะคะ มีเคาน์เตอร์ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเราติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอน เราหน้าต่างเราติดมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะคะ ก็มาอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นเหมือนกันค่ะ เราจะใส่ตู้คุมไฟแล้วก็มีไฟ หน้าต่างก็มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะ ประตูสไลด์ อันนี้คือหลังที่หนึ่ง หลังนี้จะอยู่ที่สองแสนเก้าหมื่นบาท นี่คือราคาบ้านนะคะ ราคาบ้านหลังนี้สองแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ค่าขนส่งก็ขึ้นตามระยะทางนะคะ อันนี้คือด้านข้าง อันนี้อีกหลังหนึ่งนะคะ อันนี้อีกหลังหนึ่งค่ะ ก็กำลังสร้างจะไปโคราชนะคะ หลังนี้ไปร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลัง นี่ค่ะ ด้านหลังของบ้าน ตัวนี้ก็อีกหนึ่งหลังนะคะ อันนี้ไปส่งโคราชค่ะ นะคะ ส่วนนี้ก็มี มีศาลาเล็กด้วยนะคะ ศาลาเล็กนี่ก็คือ เราสามารถเอาไปต่อกับบ้านหรือว่า ต่างหากได้นะคะ นี่ค่ะ หน้างานของเรานะคะ อ่า ถ้าใครสนใจนะคะ สนใจบ้าน ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ อ่า ศูนย์แปดสี่ หกศูนย์สี่ เจ็ดสี่สามเก้า ศูนย์แปดสี่ หกศูนย์สี่ เจ็ดสี่สามเก้า เตชินท์เรือนไทย ร้อยเอ็ดค่ะ ฝากด้วยนะคะ